หลวงตาแตงอ่อน วัดกัลยาณธัมโม หรือวัดโชคไพศาล อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ท่านศึกษาวิชากับหลวงปู่มั่น พระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล หลวงปู่ศิลา หลวงพ่อลี ท่านเป็นศิษย์ผู้ใหญ่ของหลวงปู่มั่น และเป็นพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน ท่านได้อยู่อุปถากรับใช้หลวงปู่มั่น จนถึงวันที่หลวงปู่มั่นท่านมรณภาพ ต่อมาท่านได้ออกธุดงค์ปฏิบัติธรรมไปตามสถานที่ต่างๆ ตามป่าเทือกเขาภูพาน ป่าช้า ครั้งหนึ่งท่านได้นั่งสมาธิภาวนาอยู่ในกลด ก็มีเสียงคนเดินเหยียบใบไม้แห้ง เป็นเสียงที่ดังมาก ท่านก็เลยฉายไฟดู แต่ก็ไม่เห็นอะไร ท่านจึงเข้าสมาธิภาวนาเพื่อกำหนดจิตดู ปรากฏภาพของบุรุษร่างใหญ่ ตัวสูงมาก ร่างกายกำยำ ถือกระบอง และทำท่าจะเอากระบองทุบท่านให้ตาย บุรุษนั้นพูดขึ้นว่า ป่าแห่งนี้ข้าเป็นใหญ่ ไม่มีใครกล้าเข้ามากล้ำกลาย ท่านจงหนีไปเดี๋ยวนี้ หลวงตาแตงอ่อนจึงกล่าวในสมาธิว่า เราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้ามาแสวงหาโมกขธรรมเพื่อความหลุดพ้น ไม่ได้มารบกวนใคร พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญภิกษุผู้อยู่ป่ามิใช่หรือ แล้วท่านมาพูดแบบนี้ไม่กลัวบาปกรรมหรือไร เขาโกรธมากจึงใช้กระบองฟาดใส่หลวงตาแตงอ่อน ท่านเล่าว่าตอนนั้นไม่รู้มีดาบมาจากไหน เราก็จับฟันทันที ผลคือบุรุษร่างใหญ่ตัวนั้นขาดครึ่ง แล้วก็หายไปในทันที ท่านบอกว่าดาบนั้นคือพระไตรสรณคม ถ้าใครมีพระไตรสรณคมแล้ว ไม่ต้องมีคาถา ผีก็กลัวกันหมด ต่อมาท่านก็ได้ไปอยู่ปฏิบัติธรรมกับครูบาอาจารย์สายพระกรรมฐานอีกหลายท่าน และได้สร้างสำนักปฏิบัติธรรม สร้างเจดีย์พระมหาธาตุ ดำเนินตามหลักปฏิปทาของหลวงปู่มั่น ท่านมรณภาพในวันที่ 1 สิงหาคม 2557 สิริอายุ 92 ปี พรรษา 71 ฝากกดติดตามกดหัวใจและคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ และถ้าใครที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือมาที่เพจ Facebook พระเครื่องคุณเบญได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ